สามครั้งแล้วรถมันตีลังกาไปทางโน้น
ตกลงคันแท่หน้า
ตกลงเทนาครับ
โอเค
ก็เลยว่าไม่รู้จะซื้อเลขอะไร
ทะเบียนรถ
ดูทะเบียนรถเลยหนึ่งสองสอง
โห
อืมสองสองสาม
สามตัวตรงเลยเนาะ
สามตัวทั้ง
ตัวเนาะ สามตัวแตกเลย
สามตัวแตกแรงโค้งสุดท้าย ดีใจได้มาก็ได้หลายหมื่นอยู่
โอ้ฟันแม่นมากนะคะ
ครับไม่เป็นฝันโค้งสุดท้ายด้วยเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่คิดว่าจะเลขจะเข้าครับ
ค่ะ แล้วงวดนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งนี้นะคะ
งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ฝันอีก ครับ ฝันว่าขับรถคันนี้แหละ ครับ
อืม เกี่ยวกับอะไรละ
เกียร์รถเบียร์อีกแล้ว ครับ งวดที่งวดที่แล้วออกหนึ่งสองสองเนาะ
ค่ะ
แต่งวดนี้ถ้าผมชอบชอบตัวหน้า ชอบแปดสอง
อืม
ครับเกี่ยวกับความฝัน ฝันว่ามันจอดตรงที่เดิมแหละแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ตีลังกาเหมือนรอบที่แล้ว
อืม
ครับ ถ้าชอบล่างเม็ดเดียวอะชอบแปดสอง
แปดสองไม่เดียว
ซื้อ ซื้ออะไรก็ได้ให้มีแปดครับ ถ้าถ้าถ้าฝันงวดนี้โค้งสุดท้าย แต่ถ้าเลขสามตัวเป็นเลขใบคูณที่ผมเคยทำมา คือเอาใบคูณเด็ดใบใบคูณมาห้าใบ เอาใบเมื่อเด็ดตอนเด็ดเราจะ <coughs> ทำกันทำพูดเป็นคาถาแล้วเด็ดใบคูณออกมาห้าใบครับ แล้วก็มาใส่เป็นขันขันห้าแล้วก็โรยแป้งนิดหนึ่งแล้วก็ใส่ธูปเทียนเงินยี่สิบสี่บาทครับครับ
อืม
แล้วก็นั่งสมาธิเหมือนเพ่งอะได้หยิบมาเลขมันก็จะขึ้นที่ใบใบคูณ ใบคูณใบละเลขครับ ก็ได้เลขเลขมาห้าตัว คือ เลขใบคูณถ้าได้ตัวไหนก็ตัวนั้น ถ้าเคลื่อนถ้าเคลื่อนก็ไม่เกินขึ้นลงไม่เกินขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง
ค่ะ
ครับ อยากรู้ไหมว่าได้เลขอะไร
เลข ได้ทำมายังครับเนี่ย
ทำแล้ว
ทำตั้งแต่วันไหนเนาะ
อ๋อทำมาแล้วบอก
คือถ้าทำจะต้องทำช่วงประมาณ ผมเคยทำสักช่วงเย็นน่ะมันจะเข้าดีช่วงช่วงโปรเพลย์โปรเพลย์
อืม ค่ะ
ครับครับเหมือนใบไม้เริ่มตื่นพอเย็นปุ๊บใบไม้จะเริ่มตื่นอ่ะ
ไปทำแล้วเนาะ
ค่ะ
ทำทำมาแล้ว
นะครับ
คือใบไม้ช่วงเย็นเย็นมันจะ จะโอกาสจะเข้าโปรเพลย์นิดหนึ่งค่ำๆประมาณหกโมงขึ้นไปอ่ะครับ ถ้าเอฟถ้าเอฟบินมาถ่ายช่วงนั้นจะไม่ จะเย็นเกินไปเนาะ
จ้ะ
เลยทำไว้ก่อน
ค่ะ
ครับ อยากรู้ไหมว่าได้เลขอะไร
อยากรู้ค่ะ FC
อยากรู้
อยากรู้แล้วครับ
รอเลยนะคะ
ลุ้นลุ้นตอนนี้ลุ้นอยู่
รู้คือตัวอะไร
เลขนี้เคย คือโอกาสพลาดน้อย ผมเคยซื้อขึ้นแล้วถูกครับ แล้วเลขนี้ได้มาจริงคือ มันได้มา มันได้มาแค่เนี้ย มันทำไง
จ้ะ
เลขไม่เยอะ
ค่ะ
นะครับ
โชว์เลยครับทุกคนแคป
เลขใบคูณได้มาแค่เนี้ย
เตรียมแคปเตรียมแคป
นะครับ
สามตัว
สามตัว เลขแปดสองคือฝัน
ทะเบียนรถนะคะ
ทะเบียนรถอันนี้ฝันเห็นกับรถ
ค่ะ
จอดแล้วเบิ้ลเบิ้ลรถสองครั้ง ครับ อันนี้เบิ้ลสอง
เป็นรถสองครั้ง
ครับ ใช่
ก่อนที่ก่อนหน้านั้นก็สองสองหนึ่งเบิ้ลสามครั้ง
อันนั้นเบิ้ลสามครั้งแล้วตีลังกา
มันไปออกสามตัวตรง
ออกสามตัวตรง คือรถ
ค่ะนี่เบิ้ลสองครั้ง
เบิ้ลสองครั้ง
เอาตัวหน้าให้เลย
เบิ้ลสอง
เอาตัวหน้าให้เลย
แปดสอง
ง่ายเลยกตีเป็นเลขถ้าเลข
แปดสอง
นี่คนที่งบน้อยประหยัดงบเนาะ
ค่ะ
วงกลมเลยวงกลม
ตรงๆวงกลมไว้ก็คือเม็ดเดียว ถ้าใครที่งบน้อย หรือว่ามีตุ้งสตังค์มาเยอะเนาะ
ค่ะ
แปดสองไปเลย
แปดสองแน่นอนเม็ดเดียวล่าง
จบ
จบเลย
จบครบเม็ดเดียว
ค่ะ
จบจบ จบเม็ดเดียวแปดสอง
ค่ะ
นี่ไม่แน่ผมว่ามาอีกรอบหนึ่งผมว่าเพราะว่างวดที่แล้วอะ
ค่ะ
ยืนยันไปดูที่ทะเบียนรถได้ผมผมเต็มเต็มๆครับแล้วเลขใบคูณก็ห้าตัวนี้ได้แปดแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แล้วก็เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ค่ะ
แต่หรือว่า FC บางท่านที่ไม่ชอบผมอาจจะมองเป็นแปดเจ็ดหรือหนึ่งสี่ก็ได้
อ๋อ
ค่ะ
เรามองไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
มันมันสลับกันได้เนาะ
สลับสลับกันได้แต่ว่าเลข
สลับตำแหน่งกันได้เลขห้า
เลขผมจะเลขเลขไม่เยอะเออ
เลขห้าตัวนี้สลับตำแหน่งได้
เลขเลข เลขเลขห้าตัวนี้สลับกันได้คือใบใบคูณห้าใบ แต่รอบนี้ผมเอาคดคูณมาใส่ด้วย คือต้นคูณจะมีคด
อืม
คดคูณคดคดคูณถ้าใครเคย
อ๋อเคยเห็นอยู่
เคยเพชรคูณมันจะเออ
เคยรู้จักอยู่
มันจะเหมือนตา
ใช่
คือเพื่อให้เปิดเปิดโชคเปิดลาภเอาตามาเปิดโชคเปิดลาภผมใส่คดคูณไปห้าคด
อืม
ครับ เพื่อใส่ให้ลงกับเลขตัวนี้
ไปแกะเอาที่ต้นคูณใช่ไหมคะ
ใช่แกะเอาที่ต้นคูณ แต่คือคือดึงมาทีละใบทีละใบทีละใบ คือเพ่งดูอะเห็นเลขแปดเพราะเราผมเอาเราเอาแปรงแปรงโรยที่ใบคูณด้วยนะพอเราเราดึงขึ้นมามันจะให้เห็นได้ชัดขึ้นแต่ถ้าเราไม่โรยแป้งจะความชัดจะน้อย
ค่ะ
ครับ ก็คือได้แปดแปดหนึ่งถ้าใครที่ชอบสามตัวนะแปดแปดหนึ่งว่างวดเนี้ยซื้ออะไรได้ให้มีแปดต้องติดแปดแน่นอนผมว่า
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปด
อืมขอให้มีแปด
เพราะว่าเลขเลขใบคูณผมจับแปดได้สองตัว มีมีแปดมาสองตัว
อืม ค่ะ
แต่รถผมก็มีแปดมาติดมาหนึ่งตัว
ค่ะมีโอกาสจะมาเบิ้ลหรือเปล่าบ้าง
คือเลขที่ออกมาสามงวดติดมันจะมีเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง เบิ้ลหาม
ค่ะ
มาสามงวดติดเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังงวดแล้วก็มาสองสองหนึ่งเบิ้ลหน้างวดก่อนก็เบิ้ลหน้าเนาะสี่สี่ศูนย์อะไร
สี่
สี่ศูนย์เนาะเบิ้ล
สี่
ครับแล้วก็มีอะไร
แล้วก็หกศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ที่มาเบิ้ล
ใช่เบิ้ล
อืม
เนี่ยงวดนี้ผมยังชอบเลขใบคูณ ถ้าผมชอบนะสามตัว ผมชอบตัวนี้สองตัวชอบตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวกันเฉยๆครับ
ค่ะเจ็ดสี่ตัวกันใช่ไหมคะ
ครับเจ็ดสี่เจ็ดสี่ตัวกันแต่ถ้าสามตัวเม็ดเดียวผมชอบ คือเลขมันชอบมา ไม่เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลหลังกับหาม
ค่ะ
ครับแล้วฝันนี่มันเราฝังนิดหนึ่งฝัน
อ๋อ
ฝัน
ฝันเกี่ยวกับรถ
ฝันงวดนี้นะ
ครับฝันเกี่ยวกับรถขับมาแล้วเบิ้ลสองครั้งแล้วกลับมามามาไหว้ที่ศาลปู่เลย
เอามา
เหมือนมาขอโชคให้ปู่
ในความฝันคิดว่าจะมาขอโชคปู่ให้เลขให้
ให้ให้ ใช่
FC
ใช่ เออ พี่พูดถูก ฝันว่ามันจะมามาขอโชคปู่ให้
อืม
FC แต่ฝันโค้งสุดท้ายตอนนั้นไม่คิดว่าจะเข้าสามแตกสามตัวนะถามว่าได้เยอะไหมก็ก็ได้อยู่แต่ไม่อาจจะเปิดเผยได้ได้
ครับ
ก็ก็ก็คือมันมันมัน เลขที่ผมซื้อมันสามกลับ เพราะว่ามันเลขเลขทะเบียนรถผมมันหนึ่งสองสองเนาะ
ค่ะ
และชงสุดท้ายก็ต้องคัดเลขซื้อ ก็เลยเลยได้ตัวเนี้ย ก็ถือว่าได้ได้งวดรถด้วยแหละ
ค่ะ
ครับได้ได้ได้ใช้จ่ายครับได้ถ้าครับ
แต่เราจากจากของ
งวด งวดจากฝันงวดแล้วมาสองสองหนึ่งงวดนี้เลยผม อันนี้เลขนี้ไม่เกี่ยวกับรถแต่เลขได้ใบคูณเด็ดมาได้แปดแปดหนึ่งมันเลยเป็นเลขที่ที่ความชอบนะต้องแบบ
โอ้ตัวมาก
อืมขอบคุณทุกช่องทั้งหญิงน่านมาถ่ายทำวันนี้เนาะ
ลมแรง
ค่ะขอบคุณมาก
ครับ
ๆ ค่ะพี่ช่างจรวด
ที่ใคร ได้ที่ติดตามชมแล้วก็กลุ่ม sub และร้อย sub แล้วก็มณี Channel ใครที่ดูคลิปนี้ไลค์
ก็รวย
ครับ ขอให้มีโชคมีลาภ
ฝากกดแชร์ให้กำลังใจทุกคนเลยนะครับ
ครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วย กดเยอะๆ กดแชร์เยอะๆครับถ้ามีโชคมีลาภแน่นอน
ช่างจรวดจะให้ทุกงวด
ให้ทุกงวดก็ปล่อยทุกงวด
ไม่ต้องกลัวนะ
อาจจะ เราไม่ต้องกลัวเขาทุกงวด แต่เลขผมจะน้อย คือเลขไม่เยอะเม็ดเดียวถ้าถ้าใครที่ชอบ
เม็ดเดียว
คนที่ชอบสามตัวเลยก็เม็ดเดียวก็แค่นี้สองตัวก็แค่นี้อันนี้เป็นเลขกันไว้เผื่อท่านชอบ
กันสี่นะครับเม็ดเดียว
แปดแปดหนึ่งนี่สลับตำแหน่งได้อยู่เนาะ
หลักรับได้
วงกลมให้แล้วนะครับเม็ดเดียว
ครับอันนี้เห็นชัดแจ๋วเลยในใบคูณเนี่ยไม่เคยชัดขนาดนี้
ค่ะ
แปดแปดหนึ่งมาเต็มๆเลย
เพราะว่า
ครับ
เลขใบคูณก็แปดฝันก็แปดมีโอกาสแปดมาแน่เนาะ
ฟันก็แปด แปดแปดแน่นอนที่เจ็ดสี่เป็นตัวกัน หรือไม่ท่านอาจจะมองต่างผมผมกลัวคนจะมองต่างกัน แต่ว่าผมมองได้อย่างนี้
อืม
เป็นหนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้
มันเป็น ได้
เป็นกับแทนกันได้
ครับ เพราะคนที่ชอบเรื่องหวยเนี่ย ถ้าคุยเรื่องหวยคุยได้ทั้งวันคุยสนุกด้วย
ค่ะ
ตีเป็นเลขได้หมด
เพื่อความมั่นใจเห็นเอบไปส่องดูเห็นช่างจรวดซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเมื่อกี้นี่
อ๋อซื้อซื้อไว้
เอาไปดูนิดหนึ่งนะครับมาโชว์เพื่อความมั่นใจว่าได้ซื้อจริง
เดี๋ยว
ถ้าไม่มั่นใจไม่ซื้อหรอกครับนี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ครับจนหมดจนหมดไม่เหลือแล้วครับ
โอ้
เลขที่ซื้อนะครับ ที่ชอบ
หมดในแผงเลยผมซื้อเลขแปดหนึ่ง
อืม
เลขที่ชอบอ่ะดูเลย FC ดูนะครับ
นี่แปดหนึ่ง
นะครับ
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
ค่ะ
เนี่ย นี่ก็แปดแปดหนึ่ง
ค่ะ
ถ้ามีสิบใบเอาสิบใบนะแปดแปดหนึ่ง
อืม
อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง
เลขใบคูณแปดแปดหนึ่ง
แปดแปดหนึ่งครับเนี่ย ผม
แล้วแล้วได้ฟังมาบอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่จะ
ชอบ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแอดมินที่มาในทำวันนี้สองแสน
โอ้
ยิงน่านสองแสน
ให้ยิงน่าน
คุ้มทรัพย์สองแสน
ให้แอดมินสองแสน
ร้อยซับสองแสนมันนี่ชแนลสองแสน
สาธุขอให้
โอ้สองแสนเลย
ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
สาธุ
ช่างจรวด
สองแสนสองแสนสองแสน
ขอบารมี
ค่ะ
ครับ
ปู่เนาะให้ช่างจรวดถูก
เพราะว่ามีปูองค์ดำให้ให้ถูกเหมือนงวดที่แล้ว
ค่ะ
งวดที่แล้วผมก็ได้มาเฉียดแสนนะถ้ารวมๆกันนะ
อ๋อ
ก็ถือว่าได้ค่างวดรถไว้หลายงวดอยู่
อืม อ่า
แค่แค่ฝันว่าขับรถมาจอดให้ปูบอกให้เรียกให้
ไม่ธรรมดา
FC อ่ะ
ค่ะ
ปู่ให้โชคตลอดเลยเนาะ
ครับได้พอด
หลวงปู่สวงช่วยดีเด้อหลวงปู่
นี่นะคะ งวดที่แล้วอ่าช่างจรวดได้สามตัวเลยนะคะ หลักแสนนะคะ งวดก่อนฝันฝันเห็นรถใช่ไหมคะ
ฝันฝันว่าขับรถจอดแล้วตีลังกา
ค่ะ
ครับ
งวดนี้ฝันอีกไหม
ฝันอีกฝันว่าขับรถมา
ฝันอีก
งวดที่แล้วฝันว่ามาเบิ้ลรถสามครั้งแล้วตีลังกา ซื้อสามกลับไปแสนหนึ่ง
โอ้โห
ครับ
งวดนี้ได้กี่ใบคะ
งวดนี้ก็ฝัน <laughs> วันนี้หลายๆใบแล้ว
อ่า ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอ่า
ถ้าถูกวันที่หนึ่งงวดนี้ ถ้าออกภายในเลขสามตัวเนี้ย
ค่ะ
สองแสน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 
อ่าเราบันทึกเป็นหลักฐานให้แล้วนะคะ
แปดหนึ่งแปดสอง แปดแปดงวดนี้เด้อแปดหนึ่งแปดสองสองสอง
สาธุอ่าอวยพรให้ช่างจรวดให้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยค่ะ
ขอให้ถูกรางวัลงวด
ขอ
รางวัลที่หนึ่งเด้อขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ถูกรางวัล ครับผม
ค่ะร่ำรวยนะพี่นะ ขอบ
สองแสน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 
ขอบคุณค่ะ
สามตัวสามตัวแตกค่ะ